คำหนึ่งที่แบบไปคุมคนของตัวเองก่อน ค่าพันเห็นไหมคนไทยใจดีก็จริงเวลา เข้มแข็งก็เหมือนทหารเลยนะเราก็พร้อมที่จะแบบว่าช่วยทหารเราแต่ว่าเรามีกฎระเบียบคือเรา เชื่อฟังว่าเราก็ยังแบบรู้ว่าอะไรใช่อะไรที่ควรทำและไม่ควรทำ ไม่ใช่รับเงินอย่างเดียวนะ เพราะว่า ทอทหารอดทน ทอทหารอดทน แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษด้วย หล่อด้วยนะหล่อดีอะไรก็ดีเสียดายที่ ประมาณนั้นนะหล่อนะ ทหารบ้านเราเข้มแข็ง แม่โชคก็จะแบบอินมากแบบว่าดูนะแล้วก็ชอบไปเลยว่าอีกคนก็บอกว่านี่แผ่นดินเราไง เห็นไหม บุญลูกฟ้ารู้เลยไม่ใช่ว่าจะมาอยู่20 ปี 30จะกี่ปีก็ตามเขาช่วยเหลือมา แล้วก็ จะอยู่กี่ปีก็ช่างเถอะถึงจะเป็นคนประเทศ ตัวเองก็เถอะถ้าอยู่เฉยๆไม่ใช่ที่ดินของเราเจ้าของเข้ามาแล้วก็ต้องออกไป อันนี้ตัวเองมาอาศัยอยู่แล้วมัน ชาวบ้านเขามีไงเขามี ใบเรื่องของเขาไงตั้งสมัย40 ปีนี้ไม่ไกลเกินนะ40 ปีนะก็ยังถ้าเป็นพันปีไม่รู้ว่าของใครก็ใช่อยู่นี่40 ปีเราก็นี่แหละรุ่นนี้แหละรุ่นแม่โชคนี่แหละ ก็จำได้หมดแล้วเขาก็มีวงมีใบนะดีใจกับชาวบ้านที่ได้คืนเนาะ รอมาตั้งเรื่องจริงนะ นี่แหละเขากวาดล้างจริงๆกวาดทั้งพระและทหารก็มากวาดได้ถ้าเราไม่เกิดสงครามเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเรา ผูกมะเขือ เราถูกเขามาแย่งอยู่เนี่ย แล้ว เราได้คืนมาตั้งเยอะนึง เราไม่รู้นะถ้าไม่เกิดสงครามนี่ก็เหมือนกับว่า แล้วก็โลกออนไลน์มันทำให้เราเห็นว่าเราทำให้เรารักทหารมากขึ้นเพราะว่า ทหารอยู่ตามชายแดนทุกที่น่ะเราต้อง ให้เงินเดือนเยอะๆแล้วก็ ให้เท่าๆกันนะเพราะว่าดูไม่ว่าจะอยู่ทาง ภาคไหนก็ตามน่ะมันคือต้องเสี่ยงภัยกับไม่ใช่ว่าผู้รุกรานอย่างเดียวนะเสี่ยงภัยกับพวกที่ไม่ดีค้ายาเสพติดหรือว่าคนไม่ดีอะไรแบบนี้น่ะ แต่ทำ หลายอย่างทำไม้ทำลายป่าอะไรหลายๆอย่างอันตรายอยู่ตามริมชายแดนนะ ต้องให้แบบ เต็มที่ไปเลยประชาชนเนี่ย พร้อมสนับสนุนนะ เพราะว่าเราน่ะ ถ้าไม่มีเรื่องนี้คนก็ได้เห็นหลายๆอย่างใช่ไหมคะ แล้วโชคก็มาเป็นกำลังใจแล้วแบบว่า ดูแล้วก็แค้นเคี้ยวนะอยากจะแบบว่าจับหมัดแน่นๆแบบว่า ช่วยทหาร ผู้กองคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ ผู้กองอะไรนี่แหละที่แม่โชคผ่านมา แบบว่าวันเกิดสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยทุก ทหารทุกๆคนทำงานปลอดภัยหมดเลยคุ้มครองนะขอผู้กองแล้วก็ ทุกคนเก่งหมดเลยบางทีแม่โชคก็เห็นอยู่ว่า แล้วก็บอกว่าทุกคนมาทำอะไรอยู่นี่นะเห็นไหมทหารเขาคุยดีๆ แม่โชคจะมาโซเค้กนั่นแหละก็เลยจะมานั่น เดี๋ยวจะมารีวิวนั่นด้วยสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะ เดี๋ยวโซเค้กก่อนคุยเรื่องทหารก็ติดลมนะเรารักทหาร เรารักทหาร เรารักเมืองไทยและรักแผ่นดินบ้านเกิด ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำไง เราไม่โชคก็ต้องฝึกนะกำแต่หมัดไงตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหม ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เว้ย ยึดผุแล้ว เฮ้ยลองดูสิเราพร้อมรบเสมอเพลงลบไม่ขาดถึงเราใจดีแต่เราก็สู้นะถ้าเกิดมีอะไรมานะ นี่แหละพระเอกกับผู้ร้ายดูกันง่ายๆจากการ นี่เห็นไหมเค้กไม่โชค สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเอาอย่างนี้ล่ะ <laughs> ฟังรอบแล้วคุยแล้วนะคะ ขอให้ทุก สุขสันต์วันเกิดนะผู้กอง ใช่ไหมผู้กองไหมผู้กองเต้ยใช่เราจำได้แล้วใช่แล้ว ว่าข่าวก็เร็วนะเมื่อกี้นี่ใครไม่รู้ออกมาว่า นี่แหละขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเป็น รุ่นน้องไม่โชคอยู่ค่ะ ไม่โชคกับไว้